พาเกตมาไหว้พระ
สวัสดีครับ พี่น้องผู้ขอ
ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่พระธาตุดอยคำ
จากหลวงพ่อพระเจ้าทันใจ ณวัดพระธาตุดอยคำแห่งนี้
เกตก็ อยู่นี่นะครับ เริ่มอยู่เฉยๆไม่ค่อยได้แล้วครับ
การขอพรนั้นทำเพียงจุดธูปสามดอกเท่านั้นเอง
มีนี่อะไรอะลูกลูกใหญ่จังเลย
แล้วตั้งจิตอธิษฐานให้แน่วแน่
ลูกอะไรลูกใหญ่จังเลย
เอ่ยชื่อนามสกุลของท่าน นามสกุลนี้
นี่นะครับ
มาขอพรหลวงพ่อพระเจ้าทันใจ ขอให้ช่วยข้าพเจ้าเรื่อง ขอพรให้ ขอหลวงพ่อจงเมตตารับไว้ด้วยศรัทธา ต้องการถวายสิ่งของสามารถนำน้ำเปล่า มาสัมผัสพลังแห่งศรัทธาด้วยตนเอง หลังจากท่านได้กราบขอพรต่อองค์หลวงพ่อพระเจ้าทันใจแล้ว
อ้าว
หากร่วมทำบุญสองกองขึ้นไป
จ้าจ้าลูก จ้า
จะได้รับผ้ายันหนึ่งผืนเป็นที่ระลึก
สามครั้ง
หรือสามารถทำบุญตามกำลังศรัทธาก็ได้เช่นกัน
อีกครั้งหนึ่ง
นอกจากนี้ยังสามารถร่วมทำบุญสีผ้าประจำวันเกิด
อีกครั้งหนึ่ง
โดยเขียนชื่อ
จ้าอีกครั้งหนึ่ง
นามสกุลวัน
เอากลับทุจ้า
อานิสงส์จากการทำบุญนี้
อ่าครบสามครั้งแล้ว คนเก่ง
จะช่วยส่งเสริมปัญญา
ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะลูกนะ
เสริมบารมี ได้ที่เจ้าหน้าที่ภายในวัดพระธาตุดอยคำครับ ในทุกๆวันพระใหญ่ ขอต้อนรับทุกท่านที่ได้เดินทางมาสักการะขอพร จากหลวงพ่อพระเจ้าทันประสบความสำเร็จในชีวิต
ดังแล
บางท่านถึงกับได้รับโชคใหญ่ได้กราบขอพรต่อองค์หลวงพ่อพระเจ้าทันใจแล้ว
้ว อีกครั้งหนึ่ง อีกครั้ง
ธาตุดอยคำจัดสร้างขึ้น วัน อานิสงส์จากการทำบุญนี้ จะช่วยส่งเสริมปัญญา
<laughs>
เสริมบารมีนอกจากนี้ทางวัดพระธาตุดอยคำ
อ่ะเดินทางโน้นลูก
ได้จัด รีบบูชาด่วนเพราะมีจำนวนจำกัดขอเชิญทุกท่านที่มาถึงแล้วรีบไป ทางวัดจะมีการจุดประทีป เสริมดวงเสริมชะตาราศีตลอดถึงเสริมดวงหน้าที่การงานค้าขายโชคลาภสมดังใจหวังจุดเพื่อเป็นพุทธบูชาสวัสดีครับ
พญานาคลูก พญานาคอ้าปาก เห็นของ
พี่น้องผู้มีจิตศรัทธาทุกท่าน ขอต้อนรับทุกท่านง่ายๆมาก เมื่อมาครั้งแรก ไม่จำเป็นต้องมีอะไร เพียงจุดธูปสามดอกเท่านั้น แล้วตั้งจิตอธิษฐานที่นี้ เอ่ยชื่อนามสกุลของท่าน พร้อมด้วย
เดี๋ยวหนูหยิบของหนูเองเด้อ สาม เกตอีกสาม มาแล้วนะคะไปไปไหว้กันลูก เกตมาแล้ว ไหว้พระเสร็จแล้ว
ข้าพเจ้าสำเร็จแล้วจะนำดอกมะลิ หรือหากต้องการกำหนดจำนวนเหรียญก็สามารถบอกกับท่าน
เกตไหว้พระเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะ
ขอต้อนรับทุกท่านที่ได้เดินทางมาสักการะ
ไปโลตัสกันต่อไปซื้ออาหารกัน
จากหลวงพ่อพระเจ้าทันใจ
หลวงปู่ศรี
ณวัดพระธาตุดอยคำแห่งนี้ หรือหากต้องการกำหนดจำนวนเหรียญ ได้เลยตามกำลังศรัทธา เมื่อพรสำเร็จตามที่อธิษฐานไว้ ก็นำดอกไม้มาแก้บน ลงสู่ที่สามดอกแล้วกล่าวว่า ข้าพเจ้า ได้มาอธิษฐาน แด่องค์หลวงพ่อพระเจ้าทันใจ
ไม่ยอมให้จับ
ตามที่ตั้งสัจจะไว้แล้ว ขอหลวงพ่อจงเมตตารับไว้ด้วย จากนั้นกราบสามทีแล้วนำดอกมะลิไปวางที่โต๊ะ หากท่านมีความปรารถนาเพิ่มเติมก็สามารถอธิษฐานขอพรจากหลวงพ่อได้อีกทุกเมื่อครับ ขอเชิญชวนทุกท่าน สำหรับท่านที่มีจิตศรัทธา ต้องการถวายสิ่งของสามารถนำน้ำประพร
เดี๋ยวเกตจะกลับแล้วนะคะ
แล้วได้โชคลาภ
เกตไหว้พระเสร็จแล้ว
หรือประสบความสำเร็จในชีวิต
<laughs>
บางท่านถึงกับได้รับโชคใหญ่อย่างน่าอัศจรรย์
เกตเดินค่ะ เกต จะกลับแล้วนะคะเกตไหว้พระเสร็จแล
จึงขอเชิญชวนทุกท่าน้
ว
มาสัมผัสพลังแห่งวัตถุมงคลที่ทางวัดพระธาตุดอยคำจัด